สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะมะละกอสุก สุกงอมเต็มที่ ทานไม่ทัน เรามาแปรรูปกันค่ะ วันนี้อุ๋ยก็จะชวนเพื่อนๆมาทำมะละกอกวนค่ะ สามารถทำเก็บไว้กินได้นาน เป็นการถนอมอาหารอีกหนึ่งวิธีค่ะทำก็ง่าย เรามาเริ่มกันเลยค่ะวันนี้ค่ะอุ๋ยจะใช้มะละกอสุกหนึ่งลูกค่ะ ถ้าลูกเล็กก็อาจจะต้องใช้หลายลูกนะ ให้เรานำมะละกอของเราค่ะ มาหั่นและปอกเลยค่ะ ยิ่งถ้าเกิดใครที่ปลูกเอง แล้วมีจำนวนที่เยอะนะ ทานไม่ทันเราก็นำมาแปรรูปได้เลยค่ะ หลังจากที่เราปอกเปลือกหั่นค่ะ และให้นำไปชั่ง ชั่งให้ได้หนึ่งกิโลนะ แล้วให้นำมะละกอของเราค่ะ ไปปั่นให้ละเอียดค่ะ เราก็จะได้มะละกอแบบนี้แล้วค่ะให้เราเตรียมค่ะ สามารถใช้เป็นกระทะทองเหลืองได้เลยค่ะ ใครไม่มีก็ใช้กระทะเทฟลอนแบบปุ๋ยเลยค่ะ แล้วให้เรานำมะละกอค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วใช้ไฟกลางนะ แล้วเราจะเคี่ยวจนกว่ามะละกอของเราค่ะจะแห้งนะ ให้เรานะค่อยๆกวนค่ะ ใช้ไฟกลางนะ เพื่อให้เขาแห้งค่ะ เป็นการไล่น้ำออกนะคะ เมื่อเขาเริ่มเหนียวข้นประมาณนี้แล้วค่ะ ก่อนการปรุงรสให้เพื่อนสามารถชิมได้นะว่ามะละกอของเราหวานมากขนาดไหน ส่วนของน้ำตาลทรายเราสามารถปรับเพิ่มรสได้ค่ะ เพราะมะละกอบางสายพันธุ์เขาก็จะไม่หวานนะ บางสายพันธุ์ก็หวานมาก เราก็ลดปริมาณของน้ำตาลทรายได้เลยค่ะ วันนี้อุ๋ยจะใช้เกลือนะคะ ครึ่งช้อนชาค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เพื่อเพิ่มรสชาตินะ น้ำตาลทรายค่ะ ห้าสิบกรัม เพราะว่ามะละกอหวานมาก อุ๋ยก็จะใช้แค่ห้าสิบกรัมพอนะ เขาหวานอยู่แล้วค่ะ และมะนาวค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ เพิ่มรสชาติค่ะ เพื่อไม่ให้หวานเลี่ยนเกินไปนะคะ จะได้รสชาติที่กลมกล่อมค่ะ เพื่อนๆสามารถใช้มือแตะชิมรสได้เลยนะ หลังจากที่น้ำตาลทรายและทุกอย่างละลายเข้ากันนะคะ ปรับรสได้ตามชอบเลยค่ะ ชอบแบบหวานจัดหรือชอบแบบหวานอมเปรี้ยว ออกเค็มนิดๆ เราก็สามารถปรับเพิ่มรสได้เลยนะคะ ส่วนหนึ่งของมะนาวค่ะช่วยปรับรสชาติให้กลมกล่อมแล้ว ยังจะช่วยให้มะละกอกวนของเราไม่ตกผลึกค่ะ เราจะกวนค่ะ เพื่อให้เขาเหนียวและข้นขึ้นนะคะ เดี๋ยวประมาณไหนเรามาดูกันค่ะ นี่ค่ะ ให้เรากวนนะ จนเขาแห้งประมาณนี้เลยค่ะ ให้เราปิดแก๊สได้เลยค่ะ นี่นะคะ แห้งประมาณนี้ หลังจากที่เราปิดแก๊สแล้วนะ ให้เรามาเตรียมส่วนของกระดาษไขหรือจะใช้ใบตองค่ะ กระดาษไขคือกระดาษรองอบนะ ที่เขาใช้อบขนมค่ะ ใช้ได้เลยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็แผ่เขานะ ให้บางๆค่ะ ใครเคยทำมะม่วงกวน ขั้นตอนเหมือนกันเลยค่ะ ใช้ช้อนค่ะ ค่อยๆเกลี่ยนะ แล้วปาดเหมือนมะม่วงกวนเลยค่ะ รสชาติของมะละกอกวนของอุ๋ยก็จะออกอมหวานอมเปรี้ยวอ่อนๆค่ะ แล้วก็มีรสชาติของความเค็มติดปลายลิ้นนะคะ ให้เราเกลี่ยนะให้เป็นแผ่นบางๆแบบนี้ค่ะ เราจะใช้ช้อนนะ พยายามปาดออกค่ะ เวลาเราเกลี่ยจะได้เกลี่ยง่ายนะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ให้เรานำไปตากแดดเลยค่ะ หลังจากที่วิตากแดดมาได้สองแดดค่ะ ก็จะแห้งแบบนี้นะ ก็คือกลับด้านเรียบร้อยแล้วค่ะ ทำเหมือนมะม่วงกวนเลยนะ แล้วก็รอให้เขาแห้งแบบนี้ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ใครจะม้วนแบบนี้ หรือใครจะหั่นครึ่งแบบนี้ แล้วเราก็นำมาจับเรียงแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวม้วนเลยค่ะ นี่ค่ะ ให้เป็นดอกไม้แบบนี้เลยนะ นี่ค่ะ เราก็จะได้มะละกอกวนแล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ไว้เผื่อเป็นไอเดีย ให้เพื่อนสามารถทำขายได้เลยค่ะ ทำทานได้ ทำขายก็รวยค่ะ